คุณผู้ชมคะและนี่คือนาเกลือค่ะที่อยู่ในอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะคะซึ่งจากเกลือในนาแปลงนี้นะคะก็กลายเป็นผลผลิตและผลิตภัณฑ์ที่ยกระดับสู่อาเซียนนะคะโดยเฉพาะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มอาชีพเกลือทะเลกังหันทองของอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีได้ต่อยอดแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์จนสร้างรายได้ให้กับชุมชนที่นี่เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนจากเศรษฐกิจชีวภาพปลอดภัยแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้พามาที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะใครอาจจะเคยได้ยินเพลงนี้นะคะน้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกินวันนี้พามาที่นาเกลือค่ะก็คือที่กังหันทองสปาเกลือนะคะที่อยู่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีมาคุยกับกลุ่มสมาชิกของกังหันทองสปาเกลือก็คือคุณแนนคุณอัชราทรัพย์ประเสริฐค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเมื่อกี้ผ่านมาเห็นนาเกลือเต็มเลย
ค่ะ
ค่ะตอนนี้ไม่ได้ทำนาเกลือแล้วซื้อข้าวกินแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีการประยุกต์แล้ว
ใช่ค่ะ
กว่าจะมาเป็นกังหันทองสปาเกลือทำอะไรมาก่อนคะพี่แนน
เริ่มจากที่ว่าพี่เขามีนาเกลือเป็นของตัวเอง แล้วก็เอ่อเป็นโรงงานผลิตเกลือ
อืม
ก็เลยต่อยอดว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้เสริมมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชน
ค่ะ อืม อืม
ก็เลยเราก็คิดเอ่อประดิษฐ์คิดค้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ได้รับ
กี่ปีมาแล้วคะ
ขาหลายปีแล้วค่ะประมาณสิบกว่าปีได้แล้วค่ะ ค่ะ
อ๋ออืม
แล้วก็มีแบบพวกอากรมมาช่วย
ค่ะ
กรมพัฒนาชุมชนการท่องเที่ยว
อืมอืม
มาช่วยในเรื่องต่างๆของเรา เริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์เริ่มจากที่ว่าเป็นเกลือ
อืม
ก็เลยเติมต่อยอดมาเป็นพวกเกลืออบอ่าเป็นเกลือขัดผิว
อืม อืม
เป็นสบู่ดอกเกลือ
ค่ะ
เกลือแช่ตัวแช่เท้า
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตอกย้ำอีกสักนิดนึงค่ะประโยชน์ของเกลือ
ประโยชน์ของเกลือคือฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เสริมรายได้ให้กับชุมชนแล้วก็ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น
อืม
ทำให้ผิวไม่แห้ง
อ๋อ
ใช้เป็นยารักษาโรคได้ใส่ในลูกประคบ
ค่ะ
อ่าแช่แทนน้ำอุ่นละลายเช็ดหน้าแทนเครื่องสำอางได้เหมือนน้ำเกลือที่เราเช็ดหน้าละค่ะ
โอ้โหใช้ได้ทุกอย่างเลยเหมือนเวลาที่เราจะรับประทานผักเรายังต้องเอาเกลือไปล้างผัก
ตัวเนี้ยค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ค่ะ แล้วก็บางบางท่านนี่ตื่นเช้ามานี่เกลือแปรงสีฟันเลย
ใช่แปรงฟันได้กลั้วปากลดอาการพวกอักเสบของเหงือกอ่า
ค่ะ
ร่องฟันเสียวฟันเลือดออกตามไรฟันอะไรพวกนี้ได้ค่ะ
อืมนั่นคือเขาเรียกว่าคุณค่าของเกลือ
ค่ะใช่
เรามายกระดับให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นตอนนั้นคุณแนนทำยังไงคะแล้วรวมกลุ่มอะไรกันยังไง
รวมกลุ่มจากประมาณ ยี่สิบกว่าท่านเริ่มจากสมาชิกในชุมชน
ค่ะ
เริ่มแบบว่าเราช่วยสอนอ่าสอนเรื่องการทำให้แบบว่าพนักงานช่วยกันทำจากที่ว่าเล็กๆเป็นแบบว่าเกลือหอมระเหยดับกลิ่นเอาไว้ในห้องน้ำในตู้เสื้อผ้าก็เริ่มดัดแปลงมาเรื่อยมาเป็นสครับผิวมาเป็นเกลือขัดเกลือแช่เป็นสบู่ดอกเกลืออะไรพวกนี้ค่ะก็เริ่มพัฒนาตัวนี้ไปมีประมาณ
ค่ะ อืม อืม
สิบเอ็ดถึงสิบสาม ตัว
โอ้โหค่ะมีแรงบันดาลใจอะไรทำให้เราพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเกลือที่อยู่ในนาเกลือเนี่ยเราเอามาทำนู่นทำนี่ทำนั่นเราขายได้หรือว่า
ค่ะ
เอ่อเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นจากที่ว่ามีแรงบันดาลใจว่าเอ๊ะทำไมไม่เริ่มทำจากตรงนี้อ่าเริ่มจากที่ว่าเราทำเป็นแบบว่าแป้งเป็นแป้งขัดหน้าอะไรเงี้ยจะทำยังไงเกลือ
อืม อืม อืม
มันก็เหมือนแบบเป็นตัวทำแบบว่าเป็นตัวขัดเป็นสครับเป็นอะไรอย่างนี้ได้แล้วก็เริ่มมีจุดเล็กๆขายตามหมู่บ้านเล็กๆทำเป็นถุงขายเล็กๆอ่าคนเริ่มมีความสนใจบางคนเอ๊ะทำไมไม่ทำอย่างอื่นบ้างผลิตภัณฑ์ตัวอื่นบ้างทำเป็นสบู่ดูสิเพราะว่าช่วงเนี้ยนาเกลือมันแดดแรงคนก็จะเป็นฝ้าเป็นอะไรเยอะ
ค่ะ อืม
เราก็เอ๊ะยังไงยังไงดีพอคนใช้เริ่มแจกก่อนเริ่มจากที่ว่าแจกก่อนให้คนได้ลองใช้แล้วใช้ดีโอเคฝ้าหายหน้าใสขึ้นทำให้แบบเขามีแรงบันดาลใจมากขึ้นคนก็เอ๊ะทำขายเลย
อืม ค่ะ อา
อ่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วเหมือนชาวบ้านก็ได้ได้เสริมจากตรงนี้ด้วย
ค่ะ
ใช่
จุดสำเร็จ
ใช่ใช่จ้ะ
ตรงไหนคะ
จุดสำเร็จก็คืออ่าเริ่มมีการพัฒนามากขึ้น
ค่ะ
มีอย.มาช่วยการพัฒนาชุมชนการท่องเที่ยวเข้ามาดูว่าเอ๊ะยังไงดีจะพัฒนาตัวไหน
อืม
ตัวไหนจะทำตัวไหนได้อ่าพอทำเสร็จอ่าการท่องเที่ยวก็พาเราไปออกบูธพัฒนาชุมชนก็พาเราไปออกบูธอย.
อืม อืม ค่ะ
ก็แบบส่งแบบอะไรมาให้ส่งสูตรส่งอะไรมาให้ช่วยเหลือกันก็เหมือนได้หลายๆทางมาช่วยกันก็ทำให้สำเร็จมากขึ้น
ค่ะคุณผู้ชมคะจากเกลือเม็ดเล็กๆที่อยู่ในนาเกลือ เท่าที่ฟังคุณแนนเล่านะคะสร้างทั้งเศรษฐกิจแล้วก็มีรายได้หมุนเวียนในชุมชนและที่สำคัญเกลือเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจชีวภาพเพราะปลอดภัยแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ คราวนี้พอความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากตรงนั้นเมื่อกี้เข้ามาเนี่ยเราจะเห็นป้ายว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิง
ค่ะ
เชิงนิเวศนะคะแล้วก็เป็น
ใช่เป็นศูนย์เรียนรู
ศูนย์เรียนรู้ด้วยนะคะ
้ ค่ะ
ค่ะถ้านักท่องเที่ยวมาที่นี่จะได้อะไรคะ
จะได้อะไรก็จะได้ประโยชน์ของเกลือวิธีการทำนาเกลือ
ค่ะ
เราก็ได้แรงบันดาลใจสามารถเอาไปต่อยอดทำเป็นของตัวเองได้
ค่ะ
อ่าใช่
ค่ะ เห็นว่าข้างบนมีหนวดมีอะไรนักท่องเที่ยวจะมาเรียนรู้อะไรบ้าง
ใช่มีนวดมีขัดผิวมีแช่เท้ามีอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อนักท่องเที่ยวก็สามารถบริรับบริการได้เลย
ใช่ค่ะ บดใช่ มีแช่เท้าขึ้นไปจะมีแช่เท้าฟรีขัดผิวฟรี
ค่ะ
มีบริการนวด
ค่ะ
มีคอร์สขัดหน้า แล้วชอบใจก็สามารถซื้อผลิตภัณฑ์กลับไปเป็นของฝันของฝากที่บ้านได้
ค่ะเราคุยอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวสักครู่จะพาไปดู
จ้ะ ได้ค่ะเดี๋ยวแนนพาไปค่ะ
จะพาไปดูนะคะสักครู่จะพาไปดูแต่ตอนนี้ถามก่อนว่าในเมื่อตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแน่นอนละค่ะหกสาม หกสี่ หกห้าโควิดมา เราอยู่ยังไงคะตอนนั้น
อ่าช่วงนั้นก็กระทบก็กระทบส่วนหนึ่งแต่เราก็อาศัยขายของออนไลน์ไลฟ์สดแนนเป็นคนไลฟ์สดเองถึงจะได้มากได้น้อยแต่ก็ดีใจที่ว่าคนเข้ามาชมอ่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ใช่ทำให้แบบว่ามีคนยอดเข้ามาดูแล้วพอเวลาแขกเข้ามาเอ๊ะเนี่ยเราไปดูในไลฟ์สดนะอยากมาดูจริงๆว่าที่บ้านเป็นยังไงอย่างที่บอกไหมก็แบบเราก็ดีใจแล้วอะว่าคนเข้ามาดูในจุดจุดนี้แบบสนใจถึงจะเป็นคนไม่มาก
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก้อนสองก้อนเราก็ดีใจแล้วที่คนเข้ามาซื้อเราอะ
ค่ะ
จ้ะ
กลายเป็นว่าช่วงวิกฤตกลายเป็นโอกาส
ใช่ใช่ทำให้แบบ
สนุกไหมคะตอนนั้น
อ่าก็ตอนแรกก็ตื่นเต้นอยู่เนาะแต่พอหลังๆทำไปก็แบบว่าเออแบบคนเข้ามาแบบเออชื่นชมนู่นนี่นั่นเออให้กำลังใจก็ทำให้เรามีแรงผลักดันตรงนี้มากขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วก็มีคนมาจากที่ว่ามาดูเราตรงนี้
ค่ะ อืมแสดงว่าก่อนหน้าวิก่อนหน้าโควิดเนี่ยคนมาเยอะเลย
อ่าก็เพิ่ม ก็ใช่เป็นศูนย์เรียนรู้ก็เงียบ
พอโควิด เงียบโดยเฉพาะศูนย์บริการนวดนี่เขาห้ามเลยเนอะ
ใช่ ใช่เงียบใช่ห้ามเลยห้ามแบบถูกเนื้อต้องตัว
อืมท้อไหมคะตอนนั้น
ก็มีบ้างพนักงานทุกคนก็ก็ท้อบ้างเออก็ท้อแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ดูแลกันยังไงคะ
เราก็แบบดูแลกันยังไงก็อ่าให้กำลังใจกันแล้วก็แบบว่าบางคนก็ไปหางานจ็อบเล็กๆทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อ่าก็ช่วยกันแต่ก็เราก็โทรถึงลูกค้าประจำเนอะว่าเออสบู่หมดหรือยังสครับหมดหรือยังเขาก็แบบว่าเพราะว่าพวกนี้มันเป็นของที่เราต้องใช้อยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าก็จะมีลูกค้าประจำอยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งได้จากไลฟ์สด
ค่ะ
อ่า
อ่าหลังจากโควิดคลี่คลายแล้ว
ค่ะ
สถานการณ์กระเตื้องขึ้นยังไงบ้างคะกลับมาเป็นยังไง
ค่ะก็ดีขึ้นเนี่ยอ่าต้นปีที่แล้วเนี่ยเริ่มมาถึงปลายปีเนี่ยเริ่มมีออกบูธ ไปสวนลุมการท่องเที่ยวไปเมืองทองงานโอท็อปซิตี้ที่ผ่านมาแล้วก็เพิ่งไปมาอ่า
อืม
ก็คนให้การตอบรับดีแบบลูกค้าประจำอะไรพวกเนี้ยค่ะก็ให้การตอบรับเอ๊ะไม่ได้มานานเลยอย่างนี้ก็คนเข้ามาสนับสนุนเข้ามาช่วยกันอุดหนุนมีบริการนวดก็แน่นกันทั้งวันเลยก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจแล้วพวกเราก็ดีใจด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะค่ะแปลว่าสมานั่นหมายความว่ารายได้นั้นก็กลับมาคืนสู่สมาชิกกลุ่ม
ใช่ อ่าได้ได้ส่วนหนึ่งหวังว่าปีเนี้ยอะไรอะไรจะดีขึ้น
อ่ะ
ใช่
อยากเจอแล้วแหละนะคะว่าเอ่อนวดที่ก่อให้เกิดรายได้แล้วก็นวดจากเกลือสุขภาพทำให้สุขภาพดีอย่างไรเดี๋ยวให้คุณแนนพาเราไปชมค่ะ
จ้ะ ได้ค่ะเดี๋ยวพาไปชมกันค่ะไปแช่เท้าขัดผิวแล้วไปนวดกันบนบ้านได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อเราคุยกันแล้วนะคะ เรามาถึงในกระบวนการผลิตค่ะนี่เข้ามาในห้องที่เรียกว่าเป็นโรงผลิตนะคะ
ค่ะ
เราจะเห็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ไม่ได้เครื่องต้มยำนะคะ นี่คือสมุนไพรที่จะไปใช้ในส่วนหนึ่งของการทำเกลือที่จะนำไปแช่สปาเท้าหรือว่านวดใช่ไหมคะคุณแนน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นมีเกลือเยอะเลย อันนี้เป็นเกลือ
ก็จะมีเกลือนาผ้ายาง
นาผ้ายาง
ค่ะนาผ้ายางก็หมายถึงใช้ผ้ายางปูโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปกิ้งนาเกลือเหมือนเมื่อกี้ที่ว่าเราไปกิ้งกัน
อ๋อใช้ผ้ายางปูแล้ว
ค่ะก็จะได้ใช้ได้ทุกส่วนเลยตั้งแต่ใช่ตั้งแต่เกลือเม็ดดอกเกลือเกลือชั้นล่างใช้ได้หมดเลยแล้วก็จะมีความขาว
เพราะว่าสะอาด อืม ค่ะ อืมแล้วอันนี้ทำไมสีดำคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นเกลือจืด
เกลือจืด
เกลือจืดตัวนี้ที่ว่าใช้ปะแป้งที่ว่าเล่นน้ำสงกรานต์อะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นตัวตัวนี้ได้มันจะช่วยแบบว่าทำให้ผิวขาวใสขึ้นด้วย
อืม เกลือไม่ได้เค็มอย่างเดียวนะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีดีหลายอย่างใช่
อ๋อค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้จะเป็นเกลือแกงค่ะที่ว่าเราสามารถเอาไปแกงคลุกเคล้าอะไรพวกนี้ได้ผสมอ่าเป็นแบบว่าล้างผักอะไรพวกนี้
มาจากส่วนไหนคะเกลือแกง
อย่างที่บอกก็จะมีอยู่ส่วนกลางอ่าด้านบนจะเป็นดอกเกลือที่เราใช้ผลิตผลิตภัณฑ์ของเราเนอะ
อ๋อ ก็คือเกลือนาผ้ายาง
แล้วก็ เป็นน้ำพะยางส่วนอันนี้เราก็สามารถใช้ทำไอติมเข้าโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานฟอกหนังทำอาหารสัตว์ได้หลายอย่างค่ะฆ่าเชื้อแบคทีเรียใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ อืม อืม นี่ความรู้ใหม่เลย ค่ะบนสุดจะเป็นดอกเกลือ
ดอกเกลือที่ใช้ผลิตพวกผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่
ค่ะ ตรงกลางเป็นเกลือแกง
เป็นเกลือแกงและด้านล่างก็สามารถ
ด้านล่างเป็นเกลือจืด
ใช่แล้วก็มีที่ว่าใต้ดินก็สามารถเอาไปใส่รอบรอบโคนต้นมะพร้าวที่ว่าแบบ
อืม อ๋อ
ที่ว่าแบบโคนต้นมะพร้าวที่ว่าต้องการดินเค็มสามารถเอาไปใส่รอบๆโคนต้นได้ทำทำให้ผลผลิตดีขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
มะพร้าวมีความนุ่มมะพร้าวมีความหอมแล้วก็มีความสดชื่นลูกใหญ่โตขึ้น
ค่ะ อ๋อค่ะอันนั้นคือเป็นเกลือใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะใช้ได้ตั้งแต่ด้านบนถึงยันล่างสุดใช่
ค่ะ อืมค่ะเอาละค่ะพอได้เกลือเสร็จแล้วเราจะมาเริ่มทำการผลิตแล้ว
ได้ได้ค่ะวันนี้เราจะผลิตเกลือแช่แช่มือแช่ตัวแช่เท้าลดอาการคลายปวดดับกลิ่นเท้าแก้ส้นเท้าแตกได้ค่ะ
ค่ะ อืมโดยเฉพาะสุใครที่แบบมีกลิ่นเท้านะบางที่เอาไปแช่น้ำร้อนบ้างไปแช่อะไรบ้าง
โดยเฉพาะ ใช ใช่นะน้ำอุ่นใช่ตัวนี้จะคลายเลือดไหลเวียนดีแล้วก็ทำให้นอนหลับลดอาการปวดท้องเมนได้
อ๋อ
ตัวนี้ได้ด้วยเพราะว่าเลือดไหลเวียนใช่ค่ะแช่ก่อนนอนเนอะเหมือนว่าแบบอ่าสารพิษคนเราจะอยู่ที่ปลายประสาทอยู่ที่ปลายเท้าแช่นั่งแช่เรื่อยๆถ้าเราไม่มีเวลานวดก็ใช้ตัวนี้แช่ได้ส่วนหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำท่วมเท้าน้ำอุ่นนะคะแช่มือได้มือเหน็บทาเท้าเหน็บทาแช่ตัวได้
แช่เท้านี่นะคะ อืม อืม ค่ะ ใส่เกลือเยอะไหมคะ อ๋อ ค่ะ ใส่ช้อนเดียวพอนะคะเดี๋ยวใส่มากเป็นดอง
ค่ะ
<laughs> เอาละค่ะมา
<laughs> ค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ
เริ่มทำเลย ค่ะ
มาค่ะเดี๋ยวมาร่อนกันช่วยแยกด้านนี้เลยค่ะมาด้านนี้อ่าด้านนี้เลยมาเดี๋ยวช่วยแยกไซส์แยกขนาดของเกลืออันนี้จะเป็นเนื้อเกลือผ้ายางที่ว่าบอกนะจะมีความขาวใช้ได้ตั้งแต่ใช่
อ่ะมาช่วยกัน ได้เลยค่ะ อืม เม็ดใหญ่แล้วสวยด้วยค่ะ
แยกไซส์แยกขนาดของเกลือโดยผ่านตะแกรงร่อน
อ๋อ
อ่า แยกไซส์แยกขนาด
เพราะว่าเราจะเอาเกลือที่แบบเป็นขนาดเล็กใช่ไหมคะ
ใช่ให้เป็นไซส์เดียวกันเราจะได้คลุกเคล้าสีใส่น้ำมันใส่กลิ่นได้ทั่วถึง ได้หมดเลยค่ะ
อ๋อเพราะว่าเกลือเนี่ยก็จะมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่แล้วแต่
ใช่ ใช่หมด
ทำไมเรียกว่าดอกเกลือคะ
ดอกเกลือจะอยู่ด้านบนสุดของนาเกลือค่ะจะเป็นส่วนที่ดี้ที่สุด
โอ
เป็นยาแผนโบราณใช้กวาดยาเด็กละลายน้ำอุ่นแช่แทนโทนเนอร์ตัวนี้จะได้เขย่าตัวนี้จะได้ทุกส่วนด้วยแล้วเหมือนออกกำลังกายไปด้วยในตัว
อ๋ออันนี้ก็จะเหลือเป็น อืม
อ่าได้หมดได้หมด ได้ทุกส่วนเลยตัวนี้อ่าตัวนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นอันนี้เราก็จะได้เป็นเกลือเม็ดเล็ก
อ่าค่ะ อ๋อ หลังจากที่เราร่อนแล
ใช่แล้วก็จะได้เป็นเกลือเม็ดเล็ก
้ว
ก็จะได้ขนาดที่เท่ากัน
ค่ะ
เราก็จะได้เป็นเกลือเม็ดเล็กได้ขนาดที่เท่ากัน
อืม ค่ะ
อันนี้เราก็จะมานะคะเดี๋ยว ใส่สี
เป็นสัดส่วนยังไงคะ
ค่ะอัตราหนึ่งต่อหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราชอบสีเข้มเราก็เพิ่มไปได้
หนึ่งต่อหนึ่งหมายความว่าหนึ่งกิโล
สี ค่ะอันนี้เลยค่ะหนึ่งกิโลต่อสี อ่าสีนี่เราสามารถชอบสีอ่อนสีเข้มเราก็เพิ่มของเราไปได้
อ๋อ แล้วแต่
วันนี้เราจะทำกลิ่นเปปเปอร์มินต์สีผสมอาหารขั้นตอนแรกยังรับประทานได้อยู่ไม่มีอันตรายต่อสุขภาพ
สีนี้เป็นสีผสม อือหือ
อ่ารับประทานได้อยู่เป็นสีผสมอาหารสีเพื่อใช้บ่งบอกว่าเราทำกลิ่นนี้สีอะไร
อ๋อ อื
สีนี้สีอะไรวันนี้เราจะทำกลิ่นเปปเปอร์มินต์
ม อันนี้กลิ่นเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะกลิ่นเปปเปอร์มินต์
อืม
แช่มือแช่ตัวแช่เท้าน้ำมันทำจากเมล็ดองุ่นเมล็ดอัลมอนด์เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว
หอมเหมือน ลูกอมกลิ่นเปปเปอร์มินต์เลย
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้เมื่อกี้ใส่น้ำมันเหรอคะ
ค่ะใช่น้ำมันเพิ่มความชุ่มชื้น
น้ำมันเป็นน้ำมันอะไรคะ
น้ำมันมะกอกเมล็ดองุ่นเมล็ดอัลมอนด์เมล็ดทานตะวันนะคะตัวนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ เป็นเพิ่มความชุ่มชื้น
จะเพิ่มความชุ่มชื้น ทำให้พอเราแช่เท้าก็จะได้รับกลิ่นของตัวนี้ด้วย
อ๋อค่ะ
น้ำมันจะทำให้เท้านุ่มชุ่มชื้นทำให้เท้าไม่แห้งจนเกินไป
อ๋อ ค่ะคุณแนนคะ ถ้าผู้ชมชมอยู่ที่บ้านเอาเกลือที่เป็นถุงขายในตลาดมาทำแบบนี้ได้ไหมคะ
ก็ตัวนี้สามารถใช้ได้ใช้ได้เหมือนกันใช่ค่ะแล้วก็ใส่กลิ่นใส่น้ำมันอะไรของเราที่เราต้องการไปเพิ่มความชุ่มชื้น
อ๋อ ค่ะ อื ม ค่ะ โอเค สวยงาม สีสวยมากเลยนะคะ
ค่ะ
สีสวยงามมาก
ทีเราก็เริ่มได้กลิ่นไปจะเป็นแนวอโรมาแล้วแช่ในน้ำอุ่นตัวนี้จะทำให้แบบผ่อนคลายในการแช่มากขึ้น
หอมค่ะ หอมมากเลย อ๋อค่ะ
ค่ะแช่มือแช่ตัวแช่เท้าถ้าแช่ตัวก็เพิ่มไปสองหรือสามช้อนโต๊ะถ้าแช่เท้าหนึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะ แล้ว แล้วเราจะ อืม สองสามช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะ
แล้วเราต้อง ต้อง
คลุกเคล้าอันนี้ก็ได้แล้วค่ะโอเคถือว่าแบบโอเคอยู่ใช่
คนนานไหมคะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
เสร็จแล้วก็ขั้นตอนต่อไป
ตัวนี้เราก็จะขึ้นไปแช่เท้ากันด้านบนบ้านนะคะ
อืมไปค่ะ
ค่ะ
เราได้เกลือแล้วเราก็จะเอาเกลือนี้ไปแช่เท้ากันนะคะ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปแช่เท้ามีบริการนวดมีคอร์สขัดผิวด้านบนนะคะ
ได้ค่ะ ไปค่ะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะเมื่อกี้นี้เราไปผลิตเกลือเราได้เกลือแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะนำเกลือนั้นมาใช้ค่ะ โดยคุณหมอนวดแผนไทยที่ผ่านการอบรม แล้วก็มีใบรับรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้พี่น้ำอ้อยวารีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จะเป็นคนสาธิตนะคะค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้พี่น้ำอ้อยจะทำอะไรให้กับผู้รับบริการคะ
อ่าตัวนี้ตัวนี้เป็นเกลือแช่เท้าค่ะ ใส่กับน้ำอุ่นที่ใช้พอปริมาณได้แล้วก็ใส่ไปค่ะ
อืม
ประมาณช้อนถึงสองช้อนนะคะ
อืม ค่ะ
อ่าเราแช่เลยค่ะ
ต้องเป็นน้ำอุ่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันจะลดอาการปวดฝ่าเท้าส้นเท้าแตกมีกลิ่นเท้า มีเหงื่อในอุ้งเท้าช่วยรักษาได้หมดเลยค่ะ
อ๋อค่ะ
แช่ไว้ประมาณสักห้านาทีหรือสิบนาทีค่ะ มันจะช่วยผ่อนคลาย
อืม
มันมัน
ห้านาทีถึงสิบนาที
ใช่ค่ะ ถ้ามีเวลาก็สิบห้านาทีก็ได้ค่ะ
ว้าวใครที่แบบเท้าชอบมีกลิ่นอับมีกลิ่นถอดรองเท้าทีคนเป็นลมอะไรเงี้ย <laughs> ใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ได้ค่ะ
ค่ะทิ้งไว้ห้านาที
ลดอาการบวมของฝ่าเท้า ส้นเท้าแตกได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ ส้นเท้าแตกก็แก้ได้อาการบวมฝ่าเท้าก็แก้ได้
ใช่ค่ะ อันนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ อืมพี่น้ำอ้อยทำมานานแล้วยังคะ
สิบสี่ปีแล้ว
สิบสี่ปีไปเรียนที่ไหนอะไรยังไงมา
อ่า เรียนที่สารพัดช่างค่ะ
อืม
ชั่วโมงละหนึ่งบาท
ชั่วโมงละบาทอืมสร้างอาชีพสร้างงานได้ค่ะ
ใช่
แล้วพอเข้ามาในกลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคมีได้
มีความสุขดี
ใช่ค่ะ ได้อยู่โลกภายนอกด้วยรู้จักคนรอบเยอะ
อืมค่ะก่อนหน้านี้ทำอะไรอยู่คะ
ตอนเรียนไหม ทำไร
ทำไร่มาทำอันนี้สสบายกว่าเยอะเลย
ก็นิดหนึ่ง
ค่ะ ใช่ไหมคะค่ะพี่อ้อยคะเรามีเกลือที่ถือว่าเป็นวัตถุดิบของบ้านเราแล้วแล้วก็เป็นวัตถุดิบที่ปลอดภัยด้วยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้พอเรามีกลุ่มแบบนี้ค่ะเอ่อเรามีเรียกว่ามีการให้บริการการเป็นเจ้าภาพที่ดีในการให้บริการนักท่องเที่ยวพี่น้ำอ้อยมีแนวคิดเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็โอเคที่มีลูกค้าเข้ามาได้รู้จักเราได้เปิด
อืม
สถานที่พื้นที่ตรงนี้จากที่ว่าแบบไม่มีคนรู้จัก
อืม
ก็ได้มีคนเข้ามารู้จักเรามากขึ้น
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเราจะเห็นว่านี่คือการต่อยอดภูมิปัญญาของไทยแล้วทำให้ชาวต่างชาตินั้นได้ชื่นชอบนะคะทั้งในประเทศเพื่อนบ้านของเราในเอเชียยุโรปหรือกลุ่มประเทศอาเซียนนี่คือเรารับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เยอะเลยใช่ไหมคะ
แล้ว ใช่ค่ะ ได้เรื่อยๆค่ะก็หน่วยงานของทททเขาก็พามีกรุ๊ปมาพวกสื่อพวกอะไรมาให้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะถึงวันนี้ในฐานะที่เราเป็นคนไทย ได้นำศาสตร์แล้วก็ภูมิปัญญาของไทย ดังไกลไปถึงต่างแดนตรงนี้ค่ะ ความภาคภูมิใจที่เราเป็นคนไทยแล้วได้นำเสนอสิ่งเหล่านี้ พี่น้ำอ้อยรู้สึกยังไงคะ
ดีใจมากเลยค่ะที่ว่าได้แบบเราไม่เคยคิดว่าเราจะต้องมาถึงจุดนี้ แต่ว่าพอมาอยู่ในจุดนี้แบบแบบปลื้มมากเลย แล้วก็อาชีพนี้ก็คือแบบเราทำด้วยใจเนาะบริการด้วยใจ คือลูกค้าโอเคเราก็โอเคกับเขาด้วย เราก็เหมือนแบบดีใจสุดๆแบบไม่เคยคิดว่าจะได้มาถึงจุดนี้อะค่ะ แต่ก็ขอบคุณนะคะที่ลูกค้าที่เขามาแบบแล้วชื่นชมเออนวดดีนะ บรรยากาศดีมากขึ้นมาแล้วแบบโอเคทุกท่านเลย
ค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือการสาธิตการนวดฝ่าเท้านะคะ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะไปดูค่ะว่าการใช้เกลือสปาหน้าทำอย่างไรค่ะค่ะหลังจากที่เราได้ดูการนวดฝ่าเท้าแล้วด้วยเกลือเนาะตอนนี้เป็นอะไรคะพี่แนน
ค่ะได้ด้วยเกลือเรียบร้อยแล้วอันนี้จะเป็นคอร์สขัดหน้าค่ะ
ค่ะ
ขัดหน้าด้วยเกลือขัดผิวสมุนไพรค่ะ
อืม
ค่ะงั้นเดี๋ยวให้คุณแม่เริ่มขั้นตอนที่หนึ่งได้เลยนะคะ
แล้วก็อันนี้คือคุณหมอป้าแดงค่ะสวัสดี
ค่ะใช่ค่
ค่ะสวัสดี
ค่
ะ
ค่ะ
ะค่ะเริ่มเลยค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะคือการขัดค่ะ
ขั้นตอนแรกจะเป็นการขัดเนอะผสมโยเกิร์ต
อ่าผสมโยเกิร์ตค่ะ
แล้วก็ชาโยเกิร์ตแล้วก็มีพวกขมิ้นมีไพลว่านางคำธนาคารแล้วก็ดอกเกลือเป็นส่วนผสมหลักตัวนี้อันนี้จะเป็น
ให้เป็น
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่ว่าเราจำหน่ายอยู่อะค่ะค่ะแล้วผสมโยเกิร์ตรสธรรมชาติ
อ๋อ อันนี้ดอกเกลือ
ค่ะใช่มีขมิ้นมีไพลว่านางคำธนาคารแล้วก็ดอกเกลือ
หอมไหม
จะช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำลดรอยรอยพวกฝ้าลดรอยแผลเป็นอะไรพวกนี้ได้ขัดเซลล์ผิวเก่า
อืมอืม อืม คือไม่ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสุภาพสตรีเป็นสุภาพบุรุษก็ได้
ได้ได้หมดค่ะตัวนี้จะทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้นโดยโยเกิร์ตขมิ้นไพลว่านางคำธนาคารจะทำให้ผิวขาวใสลดฝ้าจุดด่างดำลดสิวอักเสบของเด็กๆก็ได้ขัดอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
อืม อืม ค่ะ โอ้สวยงามมากเลย
ผสมนมก็ได้โยเกิร์ตน้ำผึ้งหรือว่าน้ำน้ำเปล่าก็ได้แล้วก็มาร์คทิ้งไว้อะค่ะ
นะคะ
คุณป้าแดงต้องเริ่มจากการที่นวดระบายก่อน
ขัดหน้าก่อนขั้นตอนแรกนะคะ
ค่ะ
ธรรมดามันจะมีสองขั้นตอนค่ะคือว่าขัดแล้วก็นวดแล้วก็มาร์กนะคะนวดนี้เราใช้เวลาแค่ห้าหกนาทีใช้ขั้นตอนแรกนะคะ
อืม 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 ค่ะ ทำไม ห้าหก นาทีคะคุณแนน
ค่ะ มันจะทำให้แบบว่ากระชับ ช่วงนี้กระชับแล้วก็พักทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง
อืม
ปกติเราจะมีคอร์สเต็มคอร์สเลย
ค่ะ
มีขัด มีนวด มีพอก สามขั้นตอน ใช้เวลา สี่สิบห้า
อ๋อ
นาที สามร้อย บาท
อ๋อค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าขั้นตอนเดียวเราก็จะคือซื้อผลิตภัณฑ์ เราก็ได้ขัดสาธิตหนึ่งขั้นตอน
ค่ะ
สำหรับลูกค้าที่มีเวลาน้อย
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดใครอยากมาขัดเต็มคอร์สก็ได้
ค่ะ
ใช้เวลา สี่สิบห้านาทีจ้ะ
อืม ค่ะ ดูเหมือนว่าการรวมกลุ่มในแต่ละกิจกรรมแปลว่า
จ้ะ
เอ่อ สมาชิกในกลุ่มก็จะมีรายได้ถ้าเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งสักประมาณเท่าไหร่คะ
ก็จะมีรายได้ ก็ได้อยู่นะหมื่นต้นๆก็ได้อยู่พูดถึงถ้าว่าใช่ใช่ถ้าว่ามีแขกมามีทัวร์มาเยอะอ่าอย่างเงี้ยก็ได้อยู่
อืม ต่อคนถ้าแขกเยอะ อืม ค่ะ ถือว่าเป็นการสร้างรายได้เขาเรียกเศรษฐกิจหมุนเวียนในชุม่ชน
ให้กับ ใช ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ป้าแดงเนี่ยก็จะนวดไปแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะดูว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ถ้าคุณผู้ชมสนใจที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนนั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้คุณแนนแนะนำค่ะ เอาละค่ะ สำหรับใครที่ดูอยู่นะคะ ดูผลิตภัณฑ์ที่ชุมชนได้ต่อยอดจากภูมิปัญญาไทย แล้วก็ศาสตร์ต่างๆ กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่าทำให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียน แล้วก็เป็นเศรษฐกิจชีวภาพที่หาได้ในจากชุมชน รวมทั้งเป็นเศรษฐกิจสีเขียวสอดคล้องกับ บี ซี จี โมเดล เลยนะคะ ค่ะ ปิดท้ายพี่แนนอยากจะฝาก
ได้ค่ะ
ผลิตภัณฑ์อะไรไว้ให้กับคุณผู้ชมคะ
ได้ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของของเรานะคะก็จะมีเป็นสบู่ดอกเกลือสมุนไพรตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ของเราเลยเป็นสินค้าขายดีค่ะฟอกหน้าฟอกตัวลดอาการพวกผดผื่นคันได้ซื้อเป็นของฝันของฝากได้นะคะตัวนี้ค่ะ
อืม อืม
มีขมิ้นมีไพรว่านางคำธนาคารแล้วก็ดอกเกลือเป็นส่วนผสมหลักหรือจะซื้อเป็น gift set ไปฝากอ่าที่ทำงานหรือเป็นของขวัญของฝากเล็กๆก็ได้เราก็มีเป็น
อืม ค่ะ
gift set ให้ค่ะ
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเกลือขัดผิวในน้ำนมตัวนี้นะคะจะมีสามกลิ่นให้เลือกก็ทำจากดอกเกลือเช่นเดียวกันก็จะมีกลิ่นข้าวหอมมีกลิ่นทับทิมต่างแค่กลิ่นแต่คุณสมบัติเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสครับหน้าเหมือนกับที่คุณหมอขัดหน้าอยู่เมื่อกี้เนาะสครับหน้าสมุนไพรสครับผิวสมุนไพร
ค่ะ อืม
ผสมนมโยเกิร์ตน้ำผึ้งอย่างที่พี่บอกไปเมื่อกี้ก็จะเป็นได้อารมณ์ของสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็จะเป็นเกลือเหมือนกันค่ะแล้วก็จะเป็นอาสบู่เหลวดอกเกลือสบู่เหลวฟอกตัวลดอาการพวกผดผื่นคันได้เกลือแช่ตัวแช่เท้าที่แช่ให้ที่คุณหมอแช่ให้เมื่อกี้ก่อนนวดค่ะก็จะมีกลิ่นตะไคร้หอมกับกลิ่นเปปเปอร์มินต์อ่าแล้วก็จะเป็นไฮไลท์ของเราเลยอันนี้จะเป็นดอกเกลือบริสุทธิ์
อืม อือฮึ
เป็นวัตถุดิบหลักที่ทำทุกอย่างคือทำจากตรงนี้แล้วสามารถทำเป็นประกอบอาหารได้ด้วยใส่น้ำอุ่น แปรงฟันละลายน้ำอุ่นแช่แทนโทนเนอร์เช็ดหน้าได้ตัวนี้จะเป็นส่วนที่ดีที่สุด อันนี้เป็นวัตถุดิบหลักเป็นหัวใจหลักของเราเลยอะค่ะ
ค่ะอ่ะ
ค่ะ
ต้องการผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาที่ชุมชนหาซื้อได้ที่บริเวณ
ค่ะ ได้ค่ะ
ขึ้นให้หน้าจอแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ วันนี้ค่ะ ความหลากหลายในภูมิปัญญา แล้วก็เรื่องราวของนาเกลือของอำเภอบ้านแหลมที่นี่นะคะ ต้องขอบคุณคุณแนนอัชราทรัพย์ประเสริฐมากๆเลยนะคะสมาชิกของกลุ่มที่ทำให้สังคมนั้นชุมชนนั้นมีรายได้เลี้ยงครอบครัวค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะรายการของเรานะคะ ก็นำเรื่องราวดีๆมาฝากไว้ให้ อย่าลืมมาส่งเสริมผลิตภัณฑ์ของชุมชนวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ